สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของดิฉันจะมานำเสนอลักษณะการคิด 9 วิธีค่ะ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ 1. นางสาวพิมนิภาชอบธรรมกิจ 2. นางสาวปิยนันท์คล้ายวิเศษ 3. นางสาวชัญนุชโต๊ะหลาง 4. นางสาวกชมนรักแก้ว 5. นางสาวมัทนาพลพา 6. นายเฉลิมชัยชูจิต เชิญรับชมการนำเสนอได้เลยค่ะ 1. การคิดคล่องและคิดหลากหลาย ความสามารถที่จะคิดในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรือในสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งได้ ผลการคิดจำนวนมาก รวดเร็ว ตรงประเด็น และมีความหลากหลาย สามารถแตกแยกเป็นหลายแขนง หลายกลุ่ม หลายลักษณะ หลายประเภท หรือหลายรูปแบบ เราสามารถพัฒนาได้โดยการตั้งปัญหาหรือสถานการณ์ที่เป็นปัญหา แล้วฝึกตอบให้ได้คำตอบมากที่สุด ในเวลาที่จำกัด และคำตอบนั้นต้องอยู่ในประเด็นของคำถาม ตัวอย่างการคิดคล่องและคิดหลากหลาย ถ้านักเรียนมีเข็มหมุดจำนวนหนึ่ง นักเรียนจะนำไปใช้ทำอะไรได้บ้าง ให้คิดออกมาให้มากที่สุด ภายในเวลา 4 นาที แนวคำตอบ สะกิดเสี้ยนที่ตำมือ ใช้เป็นอาวุธ สำหรับติดกระดาษกับผนังหรือบอร์ด ใช้ทำเบ็ดตกปลา เอาไว้เปิดซองจดหมาย ซองเอกสาร สำหรับเขี่ยด้ายที่พันกันยุ่ง สำหรับกลัดผ้าที่หุ่นโชว์ กลัดผ้าเป็นแบบก่อนตัดเย็บเสื้อกระโปรง ทำความสะอาดหวี ถ้าคำตอบที่ได้มีจำนวนมาก ก็แสดงว่ามีความคิดคล่อง และอาจมาจากความคิดหลากหลาย เช่น ใช้ในงานศิลปะ ใช้ในการทำความสะอาด ใช้ในการป้องกันตัว เป็นต้น 2. การคิดวิเคราะห์และคิดผสมผสาน การคิดวิเคราะห์เป็นการแบ่งหรือแยกแยะสิ่งที่สนใจ หรือสิ่งที่เราต้องการศึกษาออกเป็นส่วนย่อยๆ หรือออกเป็นแง่มุมต่างๆ แล้วทำการศึกษาส่วนย่อยๆนั้นอย่างละเอียด ซึ่งจะทำให้เกิดความเข้าใจหรือมีความรู้เกี่ยวกับสิ่งที่สนใจ หรือสิ่งที่ต้องการศึกษาได้มากขึ้น การฝึกการคิดวิเคราะห์มี 2 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ฝึกแบ่งหรือแยกแยะสิ่งที่สนใจหรือสิ่งที่ต้องการศึกษา ขั้นตอนที่ 2 ทำการศึกษาส่วนย่อยหรือแบ่งแยกแยะออกมาอย่างลึกซึ้ง ตัวอย่างการคิดวิเคราะห์ แดงต้องการซื้อรถยนต์จึงแยกแยะรถยนต์อย่างละเอียดดังนี้ ขั้นที่ 1 แยกแยะส่วนต่างๆของรถยนต์ เช่น ตามสภาพที่มองเห็นได้ ดังนี้ ตัวถัง ประตู เครื่องยนต์ หม้อน้ำ พวงมาลัย เบาะ ล้อ โคมไฟกระโปรงหน้า กระโปรงหลัง เครื่องปรับอากาศ เป็นต้น ตามสภาพความรู้สึก ดังนี้ ความสวยงาม ความปลอดภัย ความสะดวกสบาย ความเร็ว ความแข็งแรง เป็นต้น ขั้นที่ 2 ศึกษาส่วนย่อยๆ ที่แบ่งหรือแยกแยะเพื่อให้เกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง หรือเพื่อเปรียบเทียบหาความสัมพันธ์ของส่วนย่อยๆ ต่างๆ ในที่นี้แดงศึกษาเกี่ยวกับส่วนย่อยต่างๆ เช่น ศึกษาเกี่ยวกับตัวถัง เครื่องปรับอากาศ ล้อ พวงมาลัย ความปลอดภัย ความสวยงาม ซึ่งส่งผลให้แดงมีความรู้เกี่ยวกับรถยนต์ลึกซึ้งขึ้น จากนั้นนำรถยนต์ที่สนใจมาเปรียบเทียบในส่วนย่อยที่ได้ศึกษาไปแล้ว เพื่อนำเป็นข้อมูลช่วยการตัดสินใจซื้อรถ การคิดผสมผสานเป็นการรวมความรู้ย่อยหรือผลจากการวิเคราะห์ให้เป็นข้อมูลใหม่ ข้อสรุปใหม่ กระบวนการใหม่ หรือสิ่งประดิษฐ์ใหม่ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในรูปแบบใหม่ได้มากยิ่งขึ้น ตัวอย่างเราสามารถฝึกการคิดผสมผสานได้ในลักษณะหนึ่ง คือการนำความรู้ย่อยๆ มาผสมผสานเพื่อให้ได้แนวคิดใหม่ สิ่งประดิษฐ์ใหม่ หรือกระบวนการใหม่ โดยในขั้นตอนแรกอาจพิจารณาจากสิ่งที่พบเห็นได้จริงก่อน ว่าเกิดจากความรู้ย่อยๆ ใดมาผสมผสานกัน เช่น 1 โทรศัพท์บวกเครื่องถ่ายเอกสาร ผลที่ได้คือเครื่องโทรสาร 2 ขนมแพนเค้กบวกรูปหัวใจ ผลที่ได้คือแพนเค้กรูปหัวใจ 3 วงล้อบวกเก้าอี้ ผลที่ได้คือเก้าอี้ 4 ดินสอบวกยางลบ ผลที่ได้คือดินสอทั่วไปที่มียาง
3. การคิดริเริ่ม การคิดริเริ่มเป็นการคิดที่ให้ผลของการคิดที่มีความแปลกใหม่ แตกต่างไปจากความคิดเดิมของคนทั่วไป มีลักษณะหรือมุมมองไม่เหมือนกับผู้อื่น เป็นการนำความรู้เดิมมาดัดแปลงให้เกิดความคิดใหม่ ซึ่งใช้กับใครก็ได้ที่เปิดกว้างเพื่อหาวิธีใหม่ๆ การค้นพบสิ่งใหม่ คือ การมองสิ่งของเดียวกันกับที่ทุกคนมองอยู่ แต่คิดต่างจากพวกเขา อัลเบิร์ต เซนต์จอร์จี นักฟิสิกส์ชื่อดังที่เคยพิชิตรางวัลโนเบล ตัวอย่างการคิดริเริ่ม จัตุรัสสำหรับม้าหมากรุกนักคณิตศาสตร์ในศตวรรษที่ 18 ชื่อว่า เลโอนาร์ด ยูเลอร์ ได้สร้างสี่เหลี่ยมจัตุรัสซึ่งแต่ละแถวไม่ว่าจะบวกหรือแนวตั้งหรือในแนวนอนก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ 260 และถ้าบวกไปเพียงครึ่งหนึ่งก็จะได้ 130 และหากเดินม้าหมากรุกทางรูปแอลก็โดยเริ่มจากช่องที่หนึ่งก็จะสามารถเดินไปจนครบกระทั่ง 64 ตาได้ตามลำดับภาพ
4. การคิดละเอียดชัดเจน เป็นการคิดที่ให้ผลของการคิดที่มีรายละเอียดทั้งส่วนที่เป็นหลักของเรื่องที่คิด และส่วนที่เป็นองค์ประกอบย่อยของหลักที่คิด รวมถึงการคิดที่ชัดเจน โดยเราสามารถอธิบายเรื่องที่คิดหรือยกตัวอย่างที่สอดคล้องกับเรื่องที่คิดได้ และในกรณีที่เป็นความคิดเกี่ยวกับการปฏิบัติ เราจะต้องสามารถบอกขั้นตอนการปฏิบัติได้ การคิดละเอียดชัดเจน คือเป็นการฝึกการคิดละเอียดชัดเจน เราสามารถทำได้โดยฝึกให้ขยายความ โดยการอธิบายเพิ่มเติม การยกตัวอย่าง คำอุปมาอุปไมย คำพังเพย ประกอบการอธิบาย และฝึกให้คิดถึงขั้นตอนในการดำเนินการต่างๆ ซึ่งเราอาจใช้การเขียนแผนผังช่วย ซึ่งแผนผังที่เราใช้มีหลายแบบ เช่น แผนผังก้างปลา แผนที่ความคิด แผนภูมิ ในที่นี้จะยกตัวอย่างวิธีการฝึกการคิดละเอียดชัดเจน โดยการเขียนแผนผังความคิด ซึ่งมีประโยชน์มากในการวางแผนการปฏิบัติงานต่างๆ
5. การคิดอย่างมีเหตุผล การคิดอย่างมีเหตุผล เป็นการคิดที่อ้างหลักฐานมาสนับสนุนเพื่อให้ได้ข้อสรุปที่ถูกต้อง โดยสามารถอธิบายหรือบอกความสัมพันธ์ระหว่างที่อ้างกับข้อสรุปได้ ซึ่งส่งผลให้ผู้มีความคิดอย่างมีเหตุผลสามารถชักชวนหรืออธิบายให้ผู้อื่นยอมรับหรือเชื่อถือได้ และยังส่งผลให้เป็นคนที่ได้มีการพิจารณารอบคอบมากขึ้นก่อนการตัดสินใจในเรื่องต่างๆ หลักฐานที่นำมาอ้าง ได้แก่ ข้อมูล ข้อเท็จจริง หลักการ หรือกฎเกณฑ์ต่าง
ข้อสรุปที่ได้ ได้แก่ กฎเกณฑ์ใหม่ การตัดสินใจ ผลสรุป ข้ออ้างอิง ความสัมพันธ์ การตัดสินใจประเมินค่า สมมติฐาน หลักการใหม่ ข้อสรุปที่ได้นั้น อาจเป็นการอ้างอิงจากข้อเท็จจริงหลาย ๆ ข้อมาสรุป หรืออาจต้องใช้ความสามารถในการเปรียบเทียบ วิเคราะห์ ค้นหาอื่น ๆ ช่วยให้ได้ข้อสรุปนั้น ๆ และถ้าข้อมูลมีไม่เพียงพออาจทำให้การสรุปนั้นผิดพลาดได้ การฝึกการคิดอย่างมีเหตุผลสามารถทำได้ เช่น ให้ทำการสรุปจากข้อมูลความรู้ทฤษฎีที่กำหนดให้ ซึ่งข้อมูลนั้นอาจเป็นข้อความ ตัวเลข หรือรูปภาพ กำหนดข้อมูล เหตุการณ์ หรือสถานการณ์เกิดขึ้น แล้วให้บอกเหตุผลเพื่อสนับสนุนหรือคัดค้าน ฝึกการตั้งสมมติฐาน ซึ่งเป็นการคาดคะเนคำตอบที่เป็นไปได้จากข้อมูล หรือความรู้ย่อยยังไม่สมบูรณ์ ตัวอย่างการคิดอย่างมีเหตุผล จากข้อกำหนดให้ต่อไปนี้ จงหาว่า a b และ c เป็นตัวเลขโดดอะไร a b บวก a b บวก a b เท่ากับ c b b วิธีคิด b เป็นหลักหน่วยและ b บวกกัน 3 ตัวได้ผลลัพธ์ในหลักหน่วยเป็น b แสดงว่าเราต้องคิดถึงเลขอะไรที่บวกกัน 3 ตัวและได้ผลลัพธ์ในหลักหน่วยเป็นตัวเดิม เมื่อพิจารณาจากเลข 0 ถึง 9 พบว่าเลขที่สอดคล้องกับเงื่อนไขดังกล่าวคือ 0 กับ 5 ต่อไปพิจารณาในหลักสิบ ตัวเลข a บวกกัน 3 ตัว และเมื่อรวมตัวทดของหลักหน่วยแล้วได้ผลลัพธ์เป็น cb ถ้า b เท่ากับ 0 ได้ว่าตัวเลข a บวกกัน 3 ตัวได้ co ซึ่งไม่มีเลขใดที่สอดคล้องกับเงื่อนไขนี้แสดงว่า b เท่ากับ 5 ทำให้เราคิดต่อไปได้ว่าตัวเลข a บวกกัน 3 ตัว และรวมกับ 10 ที่ได้จากตัวทดได้ผลลัพธ์เป็น c5 ซึ่งตัวเลขที่สอดคล้องกับเงื่อนไขของ a คือ 8 เพราะ 8 บวก 8 บวก 8 เท่ากับ 24 เมื่อบวกกับตัวทด 1
การคิดกว้างและรอบคอบ การคิดกว้างและรอบคอบ หมายถึง การคิดที่ครอบคลุมถึงสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่คิดในทุกด้าน ทุกแง่ ทุกมุม เช่น คิดทั้งในแง่บวกและลบ คิดทั้งที่เป็นข้อดีข้อเสีย หรือคิดทั้งที่เป็นคุณและเป็นโทษ และพิจารณาถึงปัจจัยต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องที่คิด เช่น องค์ความรู้ที่เป็นสาระโดยตรง ความรู้ ทฤษฎี หลักการของเรื่องที่คิด สิ่งแวดล้อม สังคม ศีลธรรม ซึ่งการคิดกว้างและรอบคอบจะทำให้เข้าใจในเรื่องต่างๆได้ดียิ่งขึ้น ถูกต้องมากขึ้น และสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง ตัวอย่างการคิดกว้างและรอบคอบ จะประดิษฐ์ตุ๊กตา ต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้าง แนวคิด 1. รูปแบบของตุ๊กตา 2. ขนาดของตุ๊กตา 3. วัสดุที่ใช้ 4. เงินทุน 5. การตลาด 6. แรงงาน 7. ระยะเวลาการผลิต เป็นต้น
7. การคิดไกล คือการคิดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ทั้งต่อตนเองและส่วนรวม ซึ่งอาจเป็นผลที่เกิดขึ้นจากการกระทำในปัจจุบัน หรือเป็นจุดประสงค์หรือจุดมุ่งหมายที่ต้องการให้เกิดขึ้นในอนาคต การฝึกการคิดไกลจะส่งผลให้คิดในเรื่องเกี่ยวกับผลที่จะเกิดขึ้นในอนาคต รู้จักวางแผนเตรียมการสำหรับอนาคตที่ดี ป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคต หรือป้องกันให้เกิดปัญหาน้อยที่สุด การฝึกการคิดไกลมี 2 วิธี 1. กำหนดการกระทำหรือสภาพในปัจจุบันแล้วฝึกให้คิดถึงผลที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เช่นนักศึกษาที่สนใจมีความรับผิดชอบในการงานการเรียนจะส่งผลอย่างไรในอนาคต ซึ่งในบางครั้งอาจเป็นการพยากรณ์ก็ได้ 2. กำหนดหลักการจุดมุ่งหมายบางอย่างแล้วให้ฝึกกำหนดขั้นตอนการปฏิบัติ เพื่อให้บรรลุจุดมุ่งหมาย เช่น ได้รับมอบหมายให้ไปอบรมต่างจังหวัด 5 วัน โดยทราบสถานที่พักเรียบร้อยแล้ว ควรเตรียมตัวอย่างไรก่อนวันเดินทาง
8. การคิดลึกซึ้ง การคิดทำให้เกิดความเข้าใจอย่างถูกต้องและลึกซึ้งเกี่ยวกับเรื่องที่คิด โดยสามารถเข้าใจสภาพต่างๆที่ซับซ้อนทั้งในภาพรวมและส่วนประกอบย่อยต่างๆของเรื่องที่คิด ซึ่งการฝึกการคิดลึกซึ้งจะช่วยให้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องที่ต้องการศึกษามากยิ่งขึ้น หาข้อสรุปในเรื่องที่ซับซ้อนได้ และสามารถเลือกปฏิบัติกิจกรรมที่มีความสำคัญและจำเป็นตามลำดับก่อนหลัง ซึ่งทำให้ประหยัดทรัพยากรต่างๆ และสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ตัวอย่างการคิดลึกซึ้ง ในการแข่งขันมาราธอนครั้งหนึ่ง มีผู้เข้าแข่งขันเพียงสามคน คือ แดง ดำ และขาว บังเอิญในวันแข่งขันเกิดฝนตกหนักจนกรรมการไม่สามารถมองเห็นได้ว่าใครเป็นคนเข้าเส้นชัยก่อนกัน เขาถามนักวิ่งทั้งสามคนถึงผลการวิ่ง พวกเขาให้คำตอบคนละสองคำตอบ โดยมีคนหนึ่งโกหกทั้งสองคำตอบ ส่วนอีกสองคนพูดจริงทั้งหมด คำตอบที่ได้มีดังนี้ แดงบอกว่าเชื่อผมเถอะ ผมเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกเลย ขาวเข้าที่โล่ ดำบอกว่าแดงไม่ใช่คนแรกหรอก แต่ขาววิ่งเข้ามาเป็นที่สอง ขาวบอกว่าใครจะว่าอย่างไรก็ช่าง ผมรู้ว่าผมเข้าก่อนแดง แต่ดำไม่ใช่เข้าที่สอง นักศึกษาคิดว่าใครเข้าเส้นชัยเป็นคนหนึ่ง สอง และสาม โดยอาศัยข้อความที่ได้ วิธีคิด แดงและดำพูดถึงขาวในทางแตกต่างกัน ด้วยเหตุผลนี้ต้องมีคนหนึ่งโกหก และขาวจะต้องเป็นคนที่พูดความจริง เมื่อขาวบอกว่าเขาถึงก่อนแดง ดังนั้นแดงต้องโกหกที่บอกว่าเขาเข้าเส้นชัยเป็นคนแรก
9. การคิดดี คิดถูกทาง การคิดที่ตรงจุดมุ่งหมายในแง่คิดที่ดีที่เป็นประโยชน์ต่อตนเอง ต่อส่วนรวม ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว การฝึกการคิดดี คิดถูกทาง จะเป็นการสกัดจุดเริ่มต้นของการประพฤติผิด ประพฤติมิชอบ และช่วยในการดำเนินชีวิตเป็นไปในทางที่ถูกต้อง มีคุณค่า และเป็นประโยชน์ทั้งต่อตนเองและส่วนรวมค่ะ กลุ่มของดิฉันขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณค่ะ